เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
แปดนาฬิกาห้านาทีบราซิลอ่วมติดโควิดพุ่งอีกกว่า สี่จุดสี่ หมื่นสะสมกว่า สิบเอ็ด ล้านเสียชีวิตกว่า สองจุดเจ็ด แสนขณะทั่วโลกป่วยแล้วกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้าน แปดนาฬิกายี่สิบนาทีตรวจสิทธิมาตรา สามสิบสาม เรารักกันรับเยียวยากระทบโควิด สี่พัน บาทวันแรกเรียบร้อยไม่พบปัญหาระบบล่มเงินเข้างวดแรก ยี่สิบสอง มีนาคม หนึ่งพัน บาท แปดนาฬิกาสามสิบห้านาที ปลาวาฬผู้บริหารโรงแรมดังศรีพันวาภูเก็ตซิ่งเก๋งสปอร์ตเสียหลักอัดเสาไฟฟ้าข้างทางกลางดึกบาดเจ็บสาหัส ล่าสุด แปดนาฬิกาสี่สิบเก้านาที ปภ.จับตาค่าฝุ่นเชียงรายสั่งเจ้าหน้าที่สังเกตการลงพื้นที่ระดมฉีดน้ำทั่วจังหวัดสร้างความชุ่มชื้นให้กับสภาพอากาศ
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup